สวัสดีพี่น้อง เบิ่งพี่นุชได้อีหยังมาข้าวโพดพี่น้องข้าวโพด อันเฮ็ดน้ำตกหมูให้พี่น้องโอ้ยข้าวเสียแม่ต้องนั่งทาข้าวดิพี่น้องนี่แซ่บบ่คะเนี่ยผักแพรวยังเหลืออยู่ กินกับผักแพรวเฮ็ดน้ำตกหมูแล้วอืมหืมข้าวเสีย อากาศมันร้อนพี่น้องเนาะอืมครับพี่นุกชอบแบบคลุกคลิกเลยค่ะบ่น้ำคลุกคลิกนะแซ่บบ่พี่น้องอืมแซ่บกินไปกันหิวข้าวก็หิวอืมนึกว่าข้าวมันสิบ่เสียแม่อุ่นทุกมื้อกินทุกมื้อข้าวก็ได้อะอากาศมันร้อนนะพี่น้องเนาะอากาศมันร้อนป้าไปสนามหญ้ากันเฮาสนามหญ้าไปเบิ่งดอกไม้พี่นุชมาใช่ละ We turn down little bit จ้ะมาทำอะไรก่อนอากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีคักแฟนพี่ซื้อดอกไม้ให้พี่นุชได้ห้องสตูดิโอใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> New Studio พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อพี่นุชสินั่งไลฟ์สดนี่แหละข้างบ้านบ่โยนนั่นบักทุเรียนใส่หัวพี่นุชนะอืมอากาศดีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่นุชจะเอาเก้าอี้มานั่งสูงนะพี่น้องเด้อหาอาทิตย์หยุดเรียน ห้องสตูดิโอพี่นุชเนี่ยนั่งสินะเนาะเขาท้าว่าพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่นุชก็นั่ง นั่งเป็นลมกับแดดเลยพี่น้องอืมนกว่านยางบาร์บีคิวห่วงหมู่ก็ห่วงฟ้าวแล่นขึ้นมาว่านนี่เพิ่นว่าฝนสิตกเด้ ตกมากก็ดีเนาะหญ้าสิได้เขียว นี่มันเริ่มเหลืองสองสามมื้อนี่มันฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องฮ้อนอุบาทอุโปโลเนาะระเบียงน้อยๆสองคนตายายเด้อมันก็สิไปจั่งซี้แหละ ในเบียงน้อยๆสองคนตายาย วันนี้น้องสาวส่วนไปนั่งข้างนอกเลย พี่นุชบ่ชอบไปนั่งดื่มข้างนอก นอกจากมันเหตุสุดวิสัยไปอยู่ จริงๆแล้วพี่นุชชอบอยู่บ้านไหมจ๊ะ พี่นุชชอบอยู่บ้าน อยู่บ้านมีความสุขก็ ออกข้างนอกก็สองสามพันสองพันคนยังยังบ่กินนะไปนั่งกินเหล้าให้เมาแล้วก็ปวดหัวซื่อๆพี่น้อง บ่มีประโยชน์อีหยัง เออคันมีงานยิ่งใหญ่จังซี่โอเคอยู่ เนาะเบิ่งบักพริกพี่นุช บักพริกสามี ได้สแต็กค่ะแล้วเราพริกข่อยก็ได้ว่าโฟกัส ได้สแต็ก
Mm.
เอาว่าเพื่อวะ
Du må prøve.
ไม่ดักจะ เพิ่นว่าเผ็ดว่าซั่นว่า โอ้
Du må plukke en og prøve.
อืมพุกกันนะ
Mhm.
เพิ่นว่าพุกก็เพื่อว่าซั่นว่าป้าเด้อ ป้าเพิ่นให้พี่นุชลองกินตอนนี้แหม่ นี่พี่นุชพี่นุชสิลองกินเด้อสำหรับพริก
Det blir veldig varmt i rumpa.
นี่ พี่นุชสิลองกินว่าเผ็ดพุ่นน่ะฮะ
Ja, du ser på meg.
อ๋อ
Strong?
เผ็ด อืมโอ้ มันแค่ว่า
I will take a small bit. You must check first, you know.
โอ้สแต็กพี่นึกว่าพริกอัน พี่นึกว่าพริกไอ้ ขี้ฟ้าบ้านเฮาแหม
Mm, fantastic.
โอ้ยไอ้สฮอตชะ
Ja.
อันนี้เวลาแกงเขียวหวานเฮ็ดยำยังใส่ได้เลยพี่น้องอืม อ่ะ ต้องทิมเลยแม่อืม เผ็ดพี่น้องมา Blow my head out.
No.
อ่ะ โอ้ย
Your hair almost get curly.
ยา
Ja.
ว้า <laughs> สามีบอก ผมเจ้าเกือบกูดเพิ่นว่านะ It's hot. อ่ามีต้นใหม่ก็สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เนี่ยพี่นุชเอาเก้าอี้มานั่งไลฟ์สดนี่อุ้ย อุ้ย นุชเอาเก้าอี้มานั่งมานั่งเสียเนาะนั่งเสียเนาะแล้วก็ไลฟ์สดนี่ เนาะแต่พี่นุชไปกันได้จ้ะ หิวข้าวไหมพี่น้อง สิไปกินข้าวกัน
Rett og slett.